สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับอันเนี้ยนะครับผม เนาะเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวเขารู้นะครับเขารู้แล้วเหรอเราจะโดนด้วย แต่จริงๆแล้วกรณีที่โดนเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นที่เขาบอกมานะตามข่าวนะก็คือว่าไปปักหมุดนะครับ แล้วก็แนะนำ เนาะแนะนำด้วย แล้วก็มีส่วนร่วมในการว่าจ้างด้วยได้เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ อย่างเราเนี่ยไม่มีเลยนะครับทุเรียนไม่ได้เลยนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องห่วงครับ ตรงนี้ทีนี้เนี่ย มาดูกันนะครับว่าจากข่าวที่แล้วนะครับผมที่ให้เอาไว้นะครับ ฉบับรู้ก่อนแวะแผงก่อนนะครับ ผมเก็งไว้อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าใครได้ติดตามตั้งแต่ข่าวที่แล้วแล้วหลังจากที่ วันที่เท่าไหร่1 2 3นะประมาณสักวันที่3วันที่4นะครับ ก็วันที่3วันที่4ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรูปอันนี้นะครับ เพราะว่าเราก็ดูจากดาวจรแล้วก็ดูจากจิมิโมเดลเป็นการวิเคราะห์นะครับ เป็นการวิเคราะห์รูปแบบของตัวเลขนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับ พอมาถึงวันนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นธูปครับได้จุดมาเมื่อวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ธูปออกมาแบบนี้นะครับ แล้ววันนี้จับไพ่ได้อันนี้นะครับผม ทีนี้เนี่ย มาดูกันครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นเลขอะไรดีนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้บางคนก็บอกเหมือนเป็น 7 3 5 นะครับ บางคนบอกเป็น 7 3 5 แต่ผมมองวันนี้เห็นการสึกก่อนแล้วเนี่ย ผมเห็นเป็นเลขนี้นะครับ 15 กับตัวบนเนี่ยมันชอบ จะเป็นแบบนี้นะครับ มันเหมือนอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้นะ ผมมองแบบนี้นะ บางคนก็จะมองเป็น 7 ใช่ไหมครับ แล้วก็มี 3 แล้วก็มี 5 ประมาณนี้นะครับ แต่ผมมองเป็นชุดนี้นะครับ ผมมองเป็นชุดนี้นะครับ แล้วก็ไพ่ที่ได้ออกมานั้นคือควีนเหรียญ ราชินีเหรียญ นางส่องกระจกนะครับ ชะโงกดูเงานะครับ นางคงจะดูอายุของนาง น่าจะเลขนี้ครับ เป็น 5 5 ดาว ดาว 5 แฉก ตรงนี้คือ 0 นะครับ ตรงนี้คือ 0 อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ตัวนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยมองว่าเป็นตัวนี้นะครับ ทีนี้ เนื่องจากว่า มันมีอันนี้ออกมานะครับ วันนี้ทีนี้ผมก็จะลองนำพวกนี้มารวมให้ดูนะครับ มารวมให้ดูว่า ระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มีรถของนางออกมานะครับ ซึ่ง เนี่ย เราใบ้ไว้แล้วอะนะครับแล้วนางเพิ่งถอยรถมั้งไม่รู้เหตุใดเกิดก่อนนะแต่มาตรงกันนะครับมาตรงกันดีกว่านะแล้วก็ นะอันนี้คือตอนนี้นะครับทางประเทศเรานะครับผม เรียนคุณลูกค้าทุกท่านทราบเนื่องจากช่วงนี้สถานการณ์ไม่ปกติทางเราขอแจ้งอัตราการจ่ายหวยแม่น้ำหนึ่งดังนี้นะครับ3ตัวบนเฮ้ยมันมีสถานการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้นแล้วนะครับไม่ใช่สถานการณ์โควิดนะครับอันนี้คือได้เมสเสจมาแล้วนั่งหัวเราะกันแบบเฮ้ย3ตัวบนเต็งจ่ายบาทละ125คุณคิดว่ามันตลกไหมมันไม่ตลกนะครับ3ตัวบนโตจ่ายบาทละ35 3ตัวล่างจ่ายบาทละ35 2ตัวบน2ตัวล่างจ่ายบาทละ25มีผลบัง น่าจะเขียนว่ามีผลเนาะผมเติมให้ละกันเนาะน่าจะเขียนไว้น่าจะแบบว่าเพิ่มมาอีกสักอันนึงนะครับ เขียนได้ไหมเขียนไว้ตรงนี้มีผลบังคับใช้ นะครับเราจะต้องใช้คำว่านี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่งวดวันที่16เดือน664เป็นต้นไปจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือสินค้าหมดเนาะประมาณนี้นะครับโดยปกตินะครับหรือสินค้าหมด นะครับ ประมาณนี้เราก็ต้องเขียนแบบประมาณนี้ใช่ไหมครับเวลาที่แบบว่าเนาะฝ่ายการตลาดมีผลบังคับใช้นะครับจึงเรียนมาเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านโปรดทราบไม่พอจ้า มาต่อจ้า คุณคิดว่ามันตลกไหมเนี่ย เลขชุดดังที่กล่าวไว้ในคอลัมน์ที่1มีผลบังคับใช้ในคอลัมน์ที่2ดังต่อไปนี้นะครับบนล่าง673 578เต็งโต๊ด6กับ377 378 87นะครับเนาะ เลขชุดของนางให้ดูตามอัตราการจ่ายที่ส่งไปเมื่อวานค่ะคืนนี้มีเลขอั้นอีก <laughs> ขอแจ้งให้ทราบทีหลังนะคะเนาะ ไม่พอจ้าอันนี้ของแม่พึ่งนะครับแม่พึ่งมาอีก695นะครับเต่งโต๊ดนะครับบนล่าง28 29 57 75 58 85 59 95 67 76เอาที่ไหนไปยืนอยู่ครับผม คนซื้อครับคุณจะเอาที่ไหนแทรกแผ่นดินอยู่ครับในเมื่อเขาออกกฎบังคับการสถานการณ์ฉุกเฉินออกมาขนาดนี้นะครับนั่งดูแล้วมันโคตรตลกเลยเนาะ ไม่เป็นไรเรามาดูของเราแล้วกันทีนี้เนี่ยจากที่เราเก่งมานะอันนั้นคือสถานการณ์ไม่ปกตินะทีนี้เราก็เลยมาดูว่าถ้ามองจากเรื่องของสถิติที่ผ่านมาจะเห็นว่าผมได้นำเสนอในเพจลึกลับของผมเรียบร้อยแล้วนะครับคนกลุ่มมากของผมจะได้เห็นแล้ว7 7 7 7 เห็นปะ7 7 7 7 7เฮ้ย7 7 7 7 7ทั้งนั้นเลยอ่ะ จะเพราะว่าอะไรเพราะ7มันเป็นเกษตรบดีในปีนี้ไงครับนะครับ7เกษตรบดีอยู่ในเรือนราศีมังกร7เลยมาจากที่55 77 33 33เว้นไปช่วงหนึ่ง00นะมาเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้แต่มา7ละเพราะผมเคยบอกคุณแล้วว่า278จะแอบมาออกจนถึง ใช่ปะจนถึงเดือนนู้นนะเดือนของท่านน่ะประมาณนั้นน่ะนะ278จะแอบมาออกแล้วออกมาจริงๆแล้ว272ออกแล้วแล้ว972ออกมาอีกแล้ว79คือออกมาเยอะๆแต่ผมว่านะณการทำนายของผมนะในเดือนนี้ไม่มี7ผมว่าจะไม่มี7นะครับไม่รู้นะผมคิดว่าจะไม่มี7นะครับผมก็เลยให้แล้วก็เอาเลขฝันนะครับ4664นะครับผมเลยให้อยู่ประมาณนี้นะครับให้อยู่ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ากลับไปดูตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ถามว่าเขาก็เน้น7ทั้งนั้นเลยนะครับเน้น7ส่วนแม่พึ่งมี695นะครับก็มี56เหมือนของผมถูกไหมครับอันนี้มี7มี7 73กับ78นะครับ7มาตลอดนะครับเห็น7มาตลอดแต่ผม ไม่ทำนาย7ผมไม่ทำนาย7นะครับผมคิดว่าเลขที่เพิ่มนะครับผม เลขที่เพิ่มน่าจะเป็นอันนี้นะครับผมให้อันนี้ดีกว่านะครับคือ ก็ในเมื่อมันมาอย่างเงี้ยมันเกิดสถานการณ์ที่ไม่ปกติใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ไม่เล่นก็ดีนะครับ ไม่เล่นก็ดีนะครับเราจะได้รู้ไปเนาะไม่เล่นสักงวดสองงวดไปเลยจบนะครับจริงๆนะอันนี้ คือคำที่บอกเลยนะว่าถ้ามาแบบนี้เอาเปรียบ คุณจะเอาเปรียบลูกค้าขนาดนี้ได้อย่างไรอุ้ยเดี๋ยวจะโดนยิงปะวะ นะครับเอ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ บริโภคพวกนี้ใช่ปะแล้ว เนี่ย เวลากินทำไมกินเต็มเวลาจ่ายทำไมไม่กล้าใช่ปะเพราะนั้น เพราะผมเป็นคนคนหนึ่งผมก็บอกว่าผมไม่เล่นนะเลขเต็งเลขโต๊ดอะไรคือเล่นไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็บอกเลยว่าอย่าเล่นเลย เนาะแต่ทำออกมาให้ดูว่าถ้าใครอยากเล่น นะ ก็ผมว่าผมชอบ2ตัวนี้ นะครับผมชอบ2ตัวนี้เนาะมันมาจากตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วผมว่า คือถ้ามองจากตรงนี้ มองจากตรงจิมิโมเดลเนี่ยผมจะเห็น เหมือนกับมานั่งดูนะผมจะเห็นตำแหน่งตรงเนี้ย ตามแนวเนี้ยที่วิ่งลงมานะ ผมเห็น5มันมาตลอดนะช่วงนี้5มันมาตลอด5มันมาตลอด นะครับ5มันมาแล้ว5มันอยู่ตรงนี้มันน่าจะมากับ5กับ0นะครับมันน่าจะมา5กับ0แล้วจะเติมตัวไหนเข้าไปสักตัวอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจะดูจากตรงนี้นะ 5มา1ตัว5มา2ตัวกับ2ใช่ไหมครับตรงนี้ก็ต้องมา3ตัวสีเหลืองคราวนี้ต้องมา3ตัวนะครับไม่รู้นะ รู้สึกอย่างนั้นนะครับรู้สึกอย่างนั้นแม้ว่านวางจะมี7 7แต่งวดนี้นวางไม่เจอ7นะครับนวางไม่ได้มาอยู่ในแนวของ7นะครับไม่ได้มาอยู่ในแนวของ7นวางเคยอยู่ในแนวของ7แนวของ7นะครับแต่ ไม่อยู่มันก็มานะครับไม่อยู่มันก็มาแต่ส่วนใหญ่มันมาหมดนะครับมันมาตลอดแต่เวลาอยู่ตรงนี้มันก็มาอีกนะครับนี่มันก็อันนี้มันไม่มาอย่างเงี้ยนะครับตามแนวนวางมันก็ไม่มาบางทีมันก็มาบางทีมันก็ไม่มานะครับบางที7ไม่เจอมันก็มานะครับแต่มันไปเจอตัวข้างในนี่ไง นะครับแล้วมันก็มาย้ายมานี่นะครับแล้วก็อันนี้ก็ยังมาคือ7มาตลอด5งวดติดกันนะครับ เอา7ไปทำความสะอาดบ้างเหอะเนาะลูก7อ่ะเนาะเอาไปทำนู่นทำนี่บ้างนะครับประมาณนี้นะครับผมเลยว่าผมให้ไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะ และแต่ถ้างวดนี้นะเราก็บอยคอตไปเลยไม่เล่นก็ดีนะครับไม่เล่นก็ดีเพราะว่าคุณเอาเปรียบนะครับสวัสดีอย่ามายิงผมนะครับผมเป็นแค่ผู้วิเคราะห์เท่านั้นนะครับตามหาผมอย่ามาตามหาผมนะ สวัสดีครับ